สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาหักหน่อไม้นะครับ หักหน่อไม้ไปกินกับป่นกับแจ่วครับพี่น้อง ไปเฮาไปลุ้นกันเนาะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หน่อไม้บ่ครับ นี่ครับ เฮาก็มาฮอดกอหน่อไม้แล้วครับ เป็นหน่อไม้ป่าเนาะครับ หาไปต้มป่นต้มแจ่วครับ ฝนตกมาสองสามมื้อครับ เริ่มมีหน่อไม้ออก เป็นแหนงเป็นหน่อมันนะครับ มันสีได้อยู่ อ่อนอยู่ครับ เบิ่งทรงมันบ่ใหญ่หรอกครับเนี่ย เป็นเต้ามัน ไว้ต้มจิ้มน้ำพริกเนาะครับ บ้านเห็ดปวกได้หน่อยบ่แม่น หน่อนี่ใหญ่ครับ บ่ได้หาหลายได้อพี่น้อง หาแค่ได้กินครับ เอาไปแค่กินคาบเดียวครับ เอาไปหลายๆก็กินบ่หมดพี่น้อง อ่อนอยู่เด้อครับ แต่มันทรงบ่ใหญ่ครับ ผลมันนั่นบ่ต่อเนื่อง มันบ่คือหน่อไม้เลี้ยงเด้ หน่อไม้เลี้ยงมันเฮาหดน้ำนะครับ ข้างในก็มีหน่องามอยู่ มาเบิ่งเห็ดครับ มันหังบ่มีหยัง มันแห้ง โอ้ หน่อนี่ใหญ่ครับ งามๆ อ่อนๆเลยครับ หัวได้ขึ้น แต่แกงแซ่บเนาะพี่น้อง นี่หน่อนี่งาม งามแล้ว นี่ครับ ป๊าด มาแล้วครับ หน่อยหน่อยเต็มเลย ผมก็เอาประมาณนี้ครับ ได้ต้มได้แกงแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ